Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลยนะคือแล้วกูเล่นตัวฝึกกูไม่โดนอีลักระเบิดรูกูไส้ระเบิดออกมาเลยเหรอ
โอ้ my god
Say they can't sleep every night oh ไปกันเถอะยิงจิน
โอ้ย
กินอะไร
จินไปของพ่อพ่อย
<chuckles> What?
คือเพื่อนๆยังไม่มาเลย จินชื่ออากาศร้อนๆ <laughs> คือจะอยากจะตั้งอะไรก็ตั้งเหรอ
อากาศร้อนๆคือ
Shit โย โยโจบริเดียบริเดียเดี๋ยว นี่เล่นลูกไฟลูกไฟจิงโกรจิงโกร
เฮ้ย โอ้โฮมึงได้อัปเมนูนู
โอ้ยไปลูกนะ
อ๋อยไปกับต้องก็เจ้า
ด้วยเหรอ ฮะ
นี่ไงเรียนภาษาโอ้ย
ไม่ภาษาอะไร
ภาษาจิ๋ม
เอ๊ะ
โอ้ยตัวน่าเกลียดอ่ะโอ้ย
สีสวยนะอุตส่าห์เอาสีสวยแล้วยังไม่น่าสวยอีกหรอ
คือหนวดอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะโอ้ย
แทงเข้าไปในรูน่ะ
<coughs> ฉันชอบอยู่แหละแบบปลาหมึกอ่ะแต่แบบตอนนี้คือน่าเกลียดอ่ะ เราหนวดจิกเหรอ ถ้าโจมตีปกติ
ใช่ <coughs> นี่ตรงกลางเขาสแมัคมาแอดกันแล้วนี้ป้า
หนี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 
ป้า ป้า
คือแรงมากอลิเลียต้นเกมอ่ะสี่สแต็กอ่ะ
เอาอยู่แล้ว
ต้นเกมคือไหลกรีดได้สุดจบ ที่รับโป๊กหินระเบิด
ยิงนี่
นัดสี่สยองหิน เปิดผัดกันแล้วอ่ะ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
ไปสแมัคมาแอดกับชีดีนัก
คืออย่าล้อเล่นกับปลานะคะ
จินถ้าแกรูทได้นะ
ตายไหมเนี่ย เหี้ยเหลือ6
นี่ นี่
นี่
เอ็มมากเสียงโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนลัก อืม อุ้ยบาเลีย
เจ๊แกกลับมาทำไมวะ
คือเออนั่นดิกลับมาทำไมวะ มีอีกไหนนี่เป็นไงล่ะ คือรอตูนมันจะรอดอยู่แล้วทั้งบาเลียทั้งแฟดไปก็ยังกลับมาทำไม
คือสมมติว่าเราสโป๊ก เราโป๊กไปทีหนึ่งใช่ปะแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะจินแบบรูทขาให้เราอ่ะบอกเลยว่าตายเพราะว่าอันติแม่งโคตรแรงอีตัวพิเปตเนี่ย
เออ
แนวไวลิสมีอย่างตัวเนี้ย
ยังไม่มียังไม่เข้า แต่แบบในวาลีคือจินแบบล็อกขาได้แบบแล้วมีตัวซีซีสองคือเชิด
นี่ ล็อกได้เลยเหรอ
เลิศเกิน ไม่เออแบบมันก็ต้องมีเพื่อนอันนี้ด้วยมีเพื่อนแบบว่าอันนี้เลยมันก็เหมือนในพีซีแหละมันไม่ได้ปรับอะไรมากตัวแบบที่แบบเข้ามาแรกๆอ่ะ นี่นี่นี่แรงมาก นี่ นี่จิกจิก
ทำไมเหรออีเหี้ย ว้ายมีคนมา
<coughs> แต่นะสี่มันคีร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ ใช่ใช่นะสิจะเป็นคี100%ตามมาสิอีลูกกะหรี่
สี่อะ
นี่
อะไร
วางให้กูเห็นก็ไม่ต้องกลับค่ะ
คือ
บายบายค่ะหนู
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วลา
บอกแล้วค่ะว่าลาแน่ บอกแล้วถ้าจีนซีซีคือลาคือเราเล่นเป๊ะไงบอกแล้ว
สวยมาก
จิ๋มมาเขาเป๊ะอยู่แล้ว จิ๋มเป๊ะอ่ะคือหมอเขาทำมาดีอ่ะ
เออ
ไม่มีรอยตะขาบอ่ะ
คือจิ๋มเป๊ะไม่มีรอยตะเข็บตะขาบอะไรเลย
ตะเข็บ
กูแรงจังวะ
แผลมันเล็กเหรอ มันรถบรรทุกชนเลย
หมดรถคือ มันถูกรถชน อุ้ยเป๊ะมากดอกจินนะโอ้โห
บายบาย เจ๊บายบายนะลูก เย้เอา
มิลาคือวิ่ง
โอ๊ย มึน
คืนมิฟอร์จูนมาถึงก็จะตายอีกแหละ หลังหกกูบอกเลยนะ
ดีไป
ไส้ไหลนะคะ กูบอกเลย
หลังหกบอกเลยค่ะล็อกโดนคือสี่เม็ด
จิ๋มปล่อยน้ำหีใส่นี่คือเละหมดนะคะ
หลังหกคือ สี่เม็ดค่ะล็อกโดนคือที่ทำ
นี่ไง
โอเค
ลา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 
แต่ไวลิปจินสกิลมันล็อกยากอยู่นะอีสกิลล็อกนั่นนะล็อกขา
ทำไมมันไม่ใหญ่หรอ
มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่มันเล็กอะ
อันนี้ก็จะแรก
นี่เล่นธรรมดานี่แหละ
ก็กูเล่นเกมไง
หมดเตะ
เอา หาเรื่องอะไร
หาเรื่องหรอรักหาเรื่องหรอ
เออ
จะไส้ไหลนะอีกะหรี่
คือคนอื่นลาหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ยัง
ไม่พี่กั้งคืออะไรวะเครียดจากงานเครียดจากงานก็เลยไประบายให้ผัวฟังแล้วก็ไปไหนไม่รู้
โดนกดกระหน่ำตอบ ตอบใจ
นี่แหละ นี่หลับละเจอแน่น้องน้อย นี่โอ้โหไม่โดนอุ้ยโดนนี่ทีซี่เม็ด
จบไม่ได้เล่นหรอก
ถือ
บอกแล้ว ตัวเฮียเนี่ย
มันไม่คอยนะ
ฟอสเซิร์ฟเวอร์
มาเด้ มั่นนะมึง
นี่นี่โอ้โห คุณมาเตะเตะ แรงใช่ไหมเลย
สัตว์ ไม่อันนี้ผิดเอง
เจอแน่
คือถ้า คือกดเยอะขนาดนี้ให้หนูไปพระให้หนูบวชพระเลยไหมอะ
ก็ได้ไม่ติด
ได้
เบญจเพสเบญจเพสโกนหัวเข้าวัดเลย
นี่ฉีดจิ้วจิ้วจิ้ว
ให้เป็นแล้วหัว
จบ อุบาทไหมล่ะ
จบ
ไม่เช็ควาดหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยยีฟอร์จูนคือมาปุ๊บก็ตายเลย คือจีนเขารู้งานมากอ่ะโคตรเป๊ะอะ
ไอ้ฟิตอ้า อะไรนี่เมนฟิตหรออุบาท
เฮ้ย
เมนฟิตล้านเก้านะคะอันเนี้ย
นี่น่ะเหรอฟิตคือตาเขมาก
ไอ้ Fish in the water เหรอคะ
ใช่
อ๋อนี่ไง
ใช่
คือ เขาจะมาฆ่าเราทำไมคะ เหมือนเขาจะอยากฆ่าอีกรอบค่ะโอเคเขาไปกลางละ
ดูเขาจะมาโยน ดูเหมือนเขาจะโยนปลาฉลามไม่ใครกินนะ
ก็เธอมาแล้วมา
นี่ นี่นี่อีกแล้วนี่นี่เขาทำอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรกันบ้าง
เก้าสิ เก้าสิเก้าสิทำไมหรอ
นี่ไม่กินไม่กินนะคือไม่กินนะคะคือไม่กินนะคะคือเลิศเกินโคตร เป๊ะ
กูเป็น support นะคะอย่าลืม หิวกูนักก็ตายค่ะ ฝั่งนู้นคือรักก็ main มั้งเนี่ย600,000 700,000ฟิตก็หลากเก้า
อ๋อไอ้เหี้ยนี่จะเล่นคอร์ดไอ้สัตว์
โอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
แต่ละคือ
ไฮโลก็มีคนเล่น
เกรี้ยวกราดมาก
ไม่ได้โป๊กไม่ได้โป๊กตอนต้นเกมแล้วต้นเกมคือตายกันงงมาก
เล่นวิดคราฟดีกว่าวิดคราฟเป็นตัวเหี้ยอะไรบ้าง
เห็นไหมหวาดกูเป๊ะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเลยลีซิน
งง
ทำไมวิทย์สุภาพจังอะวิทย์ครับ
โอ๊ย
ไม่แล้ว
โอ๊ย
วิทอีสัตว์
ชิบหาย
พี่หญิงจีนแฝดออกมาสักทีเถอะ
วิทย์
เลิกไม่สุภาพแล้ว
เออเริ่มไม่สุภาพแล้วเริ่มจะก้าวร้าวแล้ว
ลูกกะเหล
วิติ้ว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 วิ่งไม่ตาย
มาดิมึง
อะไรอะเขา
วิจะอุ้ม
มาทำไมล่ะ
ทำอะไรเขาทำอะไรอ่ะไอ้
เหรอคือเขาจะทำอะไรปะคะ
จะโชว์อะไรเมื่อกี้
เขาอยากจะเขาหมั่นไส้เหรอคะส่วนตัวเหรอ สมน้ำหน้า
คือ แขน
สมน้ำหน้าส่วนตัวเหรอคะ ส่วนตัวเหรอคะ
ขยับแขน
ส่วนตัวเหรอคะทำไมเหรอ สมน้ำหน้า
ไอ้เกย์ไอ้เกย์เขาจะชอบกระเทยหัวโปกไว้ผมยาวบางเวลาได้ไหมเนี่ย
ไม่ชอบค่ะเพราะว่าเราเบอร์เจอร์
หน่อย เอ้า หน่อยอ่ะ
เป็นไงล่ะ
เนี่ยมันจะมีผัวไม่ได้สักทีก็ย้อนอย่างนี้แหละ
กลับบ้านมาเถอะจีนลูกเลือดไม่พอแล้ว
แต่ว่าถ้าอีก
อย่าหิวรูแตกเลยนักหนา
เนี่ยพอวันนี้คุณนะ น่ารำคาญนะ
พี่เวฟไม่จินโอเคมันกลับก็ได้ ไม่เอากูดัน
อืม
ฝั่งโน้นคือหมั่นไส้กูจะเต็มประดาแน่ๆแต่ถ้าโดนจินรูทเมื่อไหร่ละก็
อืมใช่
หีขาดค่ะ
เดียว อีตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะโชแกต
อุ้ย
อุ๊ย
ว้ายนี่แน่
ก็ฉลาดอ่ะ
อุ๊ยเมน่าอีดอกโอ้ my god
ว้าว
คือเห็นเลยอะคือทุกคนเห็นอ่ะ ว่าสตันแม่นสตันเปะ
เจ๊หาเรื่องเหรอคะ เจ๊หาเรื่องเหรอคะ หาเรื่องเหรอคะอีสัตว์
คือ คือฉีดเม็ดจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้โห คือแบบ
แรงมาบอกเลยพาสซีฟนี่มันเป็นความเสียหายจริงคือแรงมากๆ
ระเบิดอะหืม
หีขาดอะ
ฉีดทีแบบโอ้โห กระจุยกระจาย
มันเช็คคุ้มแน่เลยอะมันคงไม่ โง่ดูอีกรอบหรอก ว้ายฟิตมาไอ้หน้าหีกูไปทางนี้ดีกว่า
นายหี จะบามี
ถึงจะบาวมีกูไปแล้วเด้อไม่งั้นกูคงตายแน่
เอา กิน ไม่มา ลาแล้วไปกินอะไรอะกบ
จะกินใหม่
ไปกินอึ่งเผา
เฮ้ยหวาดอีเหี้ยแหมมาหวาดตอนไหนเนี่ย
อะไรอะกระโปรงนะคะน้อง
เป็นจำตอนใหม่มานี่หว่า
คือหาเรื่องเหรอคะ อยากตายเหรอคะ
คือหาเรื่องมาก
อะไรอะไรหนู หนูทำอะไร
คือหาเรื่องมากคือ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ผีเปรต เข้ามาดิ อะไร
หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
หาเรื่องเหรอคะน้อง
You get deja vu อ่ะ
วาดค่ะ
เหรอ จะ อ่า
อย่านะคะน้อง
You get deja vu
อ้อไหนอ้อน่ะก็
โอ้ยตีสิไปแล้ว รอจินรูทให้ได้ก่อน
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะนางหนู
เขาทำอะไรอ่ะ
เจ็บไหมล่ะนางหนู
เป็นอะไรกับเมดทำกูวะ โคตรแรง
ยิง ยิง
ยิง โอ้ย โอเค
อะไร นี่เมรักแล้วเหรอ ขนาดกูฝึกเล่นจิ๋มมันเนี่ย ก็คือเอามือเริ่มเขี่ยที่หี
เล่นจิ๋มเลย <laughs> เล่นจิ๋มเลยเหรอคะ เจ๋เข้าไปที่
ก็คือแบบฝึกแบบลองแบบเล่นเล่น
หรือจิน
ตอนเขียนเล่น
ไม่อันนี้
ลองเขียนเล่นๆเหมือนตอนเด็ก
ๆตอนเขียนเล่น เออ
เคย
ขนาดกูฝึกเล่นจิ๋มอันเนี้ยก็เลยเอามือวนๆนิดนึงดู
เคย ตอนเด็กพี่คาเล่นชอบ
โว้ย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 
กูจะบ้า
เออ
เคยตอนเด็ก
เล่น
ตอนเด็ก
อุ้ยระวัง
ที่เคยเล่นคือ
ระวัง
เขียนตัวเองเล่น
ลองโดนปลาอ้า เจ๊
Oh my gosh Oh I'm a bitch I'm a bitch gosh ลา มันอะไรอะ หรือว่าจินดาเมจ100 ล้าน อืม
อย่านะ อุ้ยใครเพิ่งมา
ประมาณ8,000 ล้านรอบแล้ว
บอกเลยจินต้องพึงใจในการเป็นเอ้ยคือไหวไหมไอรีลู
ใช่ไหม
ไหวแหละ
จินที่ภูมิใจในการเล่นจิน
หนีหนีหนี
อุ้ย ว้าว
นี่แน่เขานี่ไม่แค่เออไม่โดน
อุ้ยว้าวนี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยนี่ใหญ่มีฟอร์จูนมึงตายแน่ว่าแล้ว
ว่าโอ้โห โอ้โห
ก็เตะไปให้มันฆ่าเพื่อนตัวเอง
คือยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก
ทำอะไร อุ้ยคือเขาไปยื้อชีวี <laughs> คือ อุ๊ย
อุ้ย
หยุด เน็ตโอ้โห คือ แค่กบตัวนี้ต้องตายเลยเหรอคะ
เป็นไงล่ะ นี่คือ support นะคะบอกเลย
แค่กบตัวเดียวนี้ต้องตายเลยเหรอ
อิลิจินบอกช่วยด้วย support ค่ะกว่า
คือลบไป อืม
อุ้ย บ๊ายบายมิสฟอร์จูน
เอินตีดาเมจมันก็ไม่มีดอกมาอะไร ที่ไม่อยู่ที่ไม่ใช่มันโดดแต่ยังมันอยู่ข้างในนี่แก อะไร ที่เขาทำอะไรอะเขาอยากสัมภาษณ์อะไรเลยเหรอ
อะไรอ่ะ เขาหิวอะไรหรอคือหิวนะเนี่ย คือปลาจะมากินจิ๋มหรอ
คือปลาสกัดจิ๋ม
คือเขาหิวอะไรหรือเปล่าคะคือ อย่าเราเล่นกับจิ๋มนะ พี่เล่นจิ๋ม <laughs> ไงขนาดพี่บอกแล้วพี่ฝึกเล่นจิ๋มพี่ยังเล่นจิ๋มเก่งนะ มิฟอร์จูนหาเรื่องตายแล้วนะ
ติ๋มไหนคะติ๋มไหนครับ
จิ๋มใหญ่จิ๋มดำ
จิ๋มโตใหญ่ก็เออว่าจิ๋มใหญ่นี่มันโตดำก็เออว่าจิ๋มดำ
แค่นี้ จิมย้ายจิมดำ
ฉันมีตังสองจิ๋มนะ
จิมยายจิมยาว
หาเรื่องเหรออีเหี้ยตายนะมึง
จิมดำเท้าห้ามดำ
อะไรอ่ะ
เอ้ย อะไรอะ
คนนี้เขาโรคจิต
จริง
ห้ามยานขยาน
อะไรก็ไม่รู้
เออ
เออ
เอ้ยอืม
เดี๋ยวก็ตีไปแล้วนะคะ
คือมึงเป็นเมดแล้วมึงอ๋อตัวเล็กเพราะว่าโดนนาคาติ
นี่การ final ช่วยด้วย
คือ
คือกูไป support คือทุกคน
คือเมื่อกี้ คิดเลยนะคะว่าจะเตรียมไอโดนอันตีโดนจับ
คือจินโดนหน่อย
ว้าย อุ้ยมาแล้วตีนตีนช่วย
ยิงยิงยิง
ว้ายว้ายโอ้โห ตีนไม่โดนอ่ะ
คือมันยิงไม่เร็วมันชักได้แค่ทีละสี่นัดอะ
นี่ <laughs> คือเขาทำขนาดนั้นเลย
นี่โอ้โห
ไม่จำเป็นขนาดต้องทำขนาดนั้นเลย
คือแบบ
คือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งว่าเตะแล้วก็เปลืองแฟดไหม นอยอ่ะเสียค่าหัว300เลย
เออ
ก็ไปไหนมาเยซานาโก
ไปนัดเย็ดมา
พุ่งแล้วสมัยแล้วก็แบบไก่เขา
ถูกต้องนี่แหละ
โอเคที่
พี่ว่าแล้วเห็นไหมล่ะก็บอกแล้วเป็นนัด
เราสันนิษฐาน
ไม่เชื่อเหรอ
เยกับโก้มาโก้ก็ไปนัดมาเหมือนกัน
ไม่เชื่อเหรอ ไม่ไปแฮงวันนี้ไปแฮงเอากับเพื่อนมาค่ะ
ไม่เชื่อหรอก
ก็จริงฟังจากเสียง
เอ้า
เออ
เนี่ยพอหนูพูดก็หาว่าหนูโตตอแหล
ไม่นะ
ก็ตอเหล
ก็เป็น
เอ้า อะไรตอนนี้เธอเราจะเหมือนพี่โก้นะ
อะไรครับ
ก็นั่นแหละฉันน่ะ
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่สาว
ยังเหมือนพี่โก้ทำไมพี่โก้ที่วัดโรคจิตอะ โรคจิต
เป็นไรกันเลยจี้เม็ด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  อย่านะ พี่สาวไม่เอาบาลอนหรอคะ
แต่กินแล้วฝ่าไปทางนี้เพื่อน
เม็ดเม็ดแบบ
เล่นทับไปเลยเล่นทับไปเลยเล่นทับไปเลย
โอ้ไม่มีใครไม่มีทำไมใครจะมาลาดหนูเขาไปอยู่ที่อื่นกันหมด
เอ้ยฉันเจอ error อีกแล้ว
เออเรอ
error
ถูกต้อง กลับบ้านก่อนค่ะทุกคน รีของก่อน
Capture encoder error
แต่เรอ
ไอเลียเขาไม่กลัวแล้วค่ะฟิตเฟิร์สอะไรเขาไม่กลัวค่ะ
คือ error แบบ
เมนฟิตอะไรก็ตายได้เหมือนกันหมด
คนไทย
แอร์เลย
เออเรอ
error แบบคนไทย error เรอ
คือแอร์จะเลอทำไม
จริงคือให้บริการผู้โดยสารอยู่
เพราะว่าแอร์ลมในคอเยอะ
พรุ่งนี้ฉันก็จะได้ชุดอีกชุดนึงแล้วอยู่ดี
นี่แน่ อะไรนะ
ไอเลียเขาไม่กลัวอยู่แล้วไอเลียเขาไม่กลัวอยู่แล้วนี่แน่
ไอ้ ไอ้ ตอน
อุ้ยตันสวยมาก
จะได้ไอ้
เตะ
นี้เลือดเต็มหลอด
ได้
มอ
ได้อะไรวะ ได้ตั๋วแลกกล่องเพชรอ่ะก็จะแลกปีกมาแลกเพิ่มเติม
ทำไมพูดความจริงเราจะตรวจทำไม
ปีกแล้วเหรอ คือทำไมต้องตั๋วกันด้วย
ตัวกันเลยล่ะ
ต้องตั๋ว ตั๋วกันด้วย ไม่ใช่อาจจะแลกเซตไอ้อะไรนะเซตหนึ่งที่แบบเอาไว้ใส่ของเป็นคอมโบ
เพราะไอเลียไม่ตายอีกหรอ
อวตาร
ฉันอยากได้ไอ้หลังที่มันเป็นอันเนี้ยธนู
แต่ว่าอันนี้ก็สวยอีอะไรนะเนี่ยอีลูกนกอ่ะปีกจันทารวายุอ่ะสวยแต่ว่ามันต้องใส่คอมโบอ่ะ
ปีกจันทานเลยเหรอ
เดี๋ยว
ใช่เป็นปีกแบบขอทานแบบ
จันทาน ปีกจันทาน
ปีกขอ
ชนชั้นล่างอ่ะเป็นทาสอ่ะ
ปีกขอทาน
เมสซี่เมสซี่เมส
พวกชนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ย
คือปีกเป็นพยาเหรอ
อย่านะอย่านะ
เนี่ยสวยมากเหมือนฉันเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อย่านะมาดิมาดิอะไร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 รักนี่เมนแล้วหรออย่านะเฮ้ย
ตัวใหญ่แล้ว
นี่หนุนเมนไอเลีย จินไปโดนอันติฟีดเร็ว
พี่แจ็ค
ว่า
สเตเลเกตกับหมัดส้มอ่ะถ้าเป็นแสงอันไหนดีกว่า ใส่ให้เปียร่า
ว้าย
เกียเนาะนี่ซัพพอร์ต
อีหน้าหี
มันเลยกับซัพพอร์ตเลยบอกเมื่อกี้
นี่แป๊บหนึ่งเป็นกำลังใจให้จินก่อน
อุ้ย
ฟิโอล่าสเตอร์เลเกตก็ดีได้ถึก
ปัง
ถ้าอันเนี้ยอุ้ยไอฟิไอเลียถ้าอันเนี้ยได้แรงถ้าอีหมัดส้มอ่ะ
อุ้ย
เอ็งเอ็งเอ็ง
เป๊ะมากเลยเลีย
คือเขาทำทุกอย่างว่า
ฝั่งโน้นทำทุกอย่างเพื่อให้ฆ่ากูให้ได้
เออนั่นดิคือจริงอยู่ข้างๆแล้วทำไมไม่เอาจริงอ่ะ
คือเขาแค้นอะไรหรือเปล่าฉันผิดอะไรจิ๋มผิดอะไร
ก็สีไม่รินชาไม่รินชาให้มาดาม
ไม่ต้องแดก
เลย